พาหุงสหัสสมาพินี มิตสา วุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโค รัสเสนมา รัง ทานาทิธรรมมวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชะยมังคลานี
มาราติเรกมาพิยุ ชิตสัพพรัตติง โครัมปนาลวกมา ขมทัต ทยักขัง ขันติสุทันตวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมัง คลานี นาลาคิริงขชาวรัง อติมัตตภูตัง ทาวะคิจักกะมะสนี วสุธา รุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ
อุกขิตตาคักขมาติหาต ทัสสุธา รุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทัง คุลิมาลวันตัง อิทธิภิสังขตะมโน ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานี
กัตตวานะ กัตถมุทรัง อิวะคัพ พินิยา จินจายะทุตถวะจนัง ชยกายมัจเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ
สัจจังวิหายะมะติสัต จักาวา ทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชะลิโต ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานี
นันโทปะนันทภุชคัง วิภูทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะ ทังมาปยันโต อิททูปะเทสวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานี
ทุกขหะทิฏฐิภุชาเคนะ สุทัฏฐา ทัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิ ทิภกา พิธานัง ญาณาคเทนวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานี
เอตาปิพุทธ ชายมัง คะละอัตถคาทายโย วาจโน ทินะทิเน สารเตมตันที หิตวานะเนกาวิวิธานิ จุปัฏฐวา นิโมขัง สุขัง อธิคเม ยัง นังโร สปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชายมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักกายานัง นันทิวัฒโน เอวังตะวัง วิชโย โหหิ ชยัตสุ
ชยมังคะเลอปาราชิ ตะปัลลังเก สีเส ปะทัง วิโปคะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคปโต
ปโมทติ สุนังคตา สุมังคลัง สุปภาตัง สุมุติตังสุขโนสุมุตโต จะสุยิทัง พระมจาริสุ
ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมังปทัก ขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตาวานัง ละพันตเทปทัก ขิเน
ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวัน ตุเต